ชื่อเลขคนนี้ข่อยฝันได้หกสี่สองไปชื่อไปเขียนให้เพิ่นไปเขียนสองหกสี่ให้อหย่างน่ะนะ
โอ้แต่ว่าฝันได้ตัวนี้แต่ว่าไปเขียนเขียนบ่ถูก
อืม เออ มาไปเขียนซับเลขมาถือ อันเพิ่นว่าหาสิบคูณหาสิบไปเห็นเสียเศร้าคูณเศร้านี่เหมือนน้ำหันละเพิ่นเล่นหลายอันหาสิบบาท
บอกว่าเอาร้อยคู่ร้อยผู้เสียก็เสีย
โอ้
ไปน้ำกัน
ร้ายก็บอกให้เอาร้อยคูณร้อยร้านนี้ได้ได้ได้สี่พันว่าซั่นบัตรร้านนั้นให้เขาให้สามพันห้า
เพิ่นเออ
ตาคือฝันแม่นแท้อุ้ย
โดนๆเพิ่นฝันนั่นแมนอยู่แต่ว่าหังโดนนี่นี่คือฝัน
ป้าแสดงว่าเจ้าที่อันเพิ่นบอกพ่อเฮางวดที่แล้วบัดมาบอกพ่อพ่อเฮาอีก
อืม
มันจะไหลไปเรื่อยบ่เหรอ
บอกผู้นี้แล้วก็ไปบอกผู้นั่น
อ่า
เที่ยวอยู่นี่
แสดงว่าภูมิดีครับน้องนี่นะภูมิดีครับ
พูดดีๆว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าฝันคือกัน
อืม
ข่อยก็บ่ฝัน
เออเพิ่นก็ว่าฝันคือกัน
งวดนี้ข่อยบ่ฝันได้ไหมข่อยมิดกี่ดี
มีขายพอฝันซะเกินแล้ว
อันนี้มันหัวก็วันที่เจ็ดหนึ่งหรอก
นี่ก็
บอกว่าดูไว้ เอฟ ซี ปล่อยกูแล้วหันไปมาเลย
บ่ปล่อยละ
มันโชว์โชว์ลูกบอลมาสูนเลยรุ่นเก้าไว้ฮะไอ้รุ่นสองอะไรรุ่นว่าเก้าน้ำก้นห้ามเลยมันซองไปเล่นไปข้างล่างไปอยู่ข้างบนพุ่น ท่านว่าศูนย์สองไงเอ้ยยังว่าที่ได้เฮกันแน่อยู่
หน้าได้ตัวไหนเหมือน
ซื้อเก้าศูนย์ที่ละมันนั่นเก้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ก็ซื้อเอาแต่
ค่อย หน้าค่อย
ข่อยจะหนึ่งเลย
แต่ค่อยเบิ่งเพราะว่าสิซื้อเอา
ตอนเถียงน้าอยู่กูกับข้าวทั้งหมด
แจ้งมาลืมซ้ำ
ข่อยตีพวกออกสอสอนี่นะ
บ่แม่นดอกคันมาบอกมาให้เฮาจังซั่นเฮาเฮาเฮามันปึกเนาะบอกมันหลอนๆแล้วมันปึกมันหนา
ท่านบอกก็ให้บอกเป็นตัวรถจะมาบอกปัญหาหรอก
เนาะถือกบ่ถือกก็บ่ได้ว่าเนาะแม่นบ่ล่ะพ่อ
มัน มันตีว่าเป็นหรอกกันสอนี่นะ
อ้าวก็ว่าไปตามมาฝัน
อืม
แต่ว่าสอเนี่ยข่อยตีได้อยู่มีสองมีสามมีสี่แต่อนี่ตีตัวยังก็ยังว่าอยู่
ออกระสุนนั่นเด้พ่อ
เดี๋ยวกันก็สิ
นี่เด้อค่ะ แม่เฮา
เอากันละ
แม่เฮาโศกหมานศูนย์เก่า
ศูนย์เก้าโชคหมาน
โศกคักโศกแน่เนาะแม่เนาะ
งวดนี้ก็สิ
เรียกคอกแรก
งวดนี้ก็สิฟันว่าได้ขี่รถสามล้อก็พอมัน
อืม
สามล้อมาจอด ใกล้ๆเฮียนนี่ล่ะ
ได้ขี่เลยบ่แม่
ขี่เลยแหละมาจอดใกล้ๆเฮียน
ฝันต่องวดบ่จ้ะแม่นี่
เออเออ จะสิวางได้
สามร้อยกับสามศูนย์ตัว
รถพิกอัพแมนอยู่ไหนมันยังว่าอยู่ข่อยก็ได้
สามล้อ แต่ว่ามีขั้นสามล้อของเขาเจ้ามาจอดก่อนเขาแล้วขั้นหนึ่ง
นี่รถไถห้าง
ถึงดิ สิวางไหน
ผูกแขนยังสูงอยู่ผูกแล้วเขาขึ้น
อืม แต่ว่าว่าเสียเจ้าของดอกนะ
แต่ว่าเขาพอต้องเขาบ่ได้
สามศูนย์บอกโอ้ยสามร้อยบอก
บัดนี้คนที่พวกหูนี่เป็นเรื่อง
สามอย่างฮะ ลงสามหาบ่ คนละลืมแม่
เดี๋ยวเกิดอยู่ยังไงกำลัง
ทะเบียนขั้นนั่นน่ะ
ห้าสามเจ็ด
เกิด หาสามเจ็ด
เออ
อันบักห้าสามเจ็ดหนึ่ง ปีนั่น
ให้มันออกสามตัวเลยเด้อหาสามเจ็ด
นอนอยู่ในบ้าน
มันมาก็จอดแต่มาจอดเที่ยงของเขาเจ้า
บาท
ฝันต่องวดเลยบ่จ้ะแม่
ตองวดเลยขอยก็ว่าสิเน้นตัวนี้แล้ว
หลังหลังจาก
มันเลยพวก
ถูกศูนย์เก้ามันบ่แม่แล้วมาฝันต่องวดบ่จ้ะ อืม ขี่มากับพ่อใหญ่บ่แม่
เออขี่มา
ขี่สามล้อคันนี้แม่นบ่จ้ะ
อืม
เออ
สามล้อขั้นขั้นเก่าแต่กี่นะ
สามเจ็ด
มันมี
สามเจ็ดเจ็ดสาม
เป็นคันเก่าแม่นบ่แม่คันเก่าเฮา
เมื่อนั้นบ้านผมก็ดีย้ายนางอันซอยลาบอันตอนรับแขกอยู่ในครัวน่าไปซื้ออะไรๆซื้ออะไรก็บ่ถือกัน ห้องได้ข่อย
<laughs>
ข่อยเลยว่าหาสามเจ็ดก็แม่นหรอกเอาสามเจ็ดเจ็ดสามสองคูณสองคนใหญ่เลี้ยงมาเลย
ออกสามตัวจมไม่ไหวว่ากัน
เงินสองพันเอาเขาเขาไปถือยากบาทศูนย์ว่าซั่น ก็แต่ สามตัวก็แม่นแล้วคนใหญ่เลี้ยงเงิน เอาสองตัวสองคูณสอง คนใหญ่เลี้ยงบัดบ้าเนี่ยมาเลี้ยงมันไปจ้าง
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันด้วยจ้ะ มื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้มาตามคุณตาเด้อค่ะ ที่เพิ่นให้เฮางวดเก้าหนึ่งเก้านั่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นถูกสามตัวเนาะค่ะเนาะ บาดนี้งวดมื้อนึงเพิ่นให้เฮาเก้าสองศูนย์จ้ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ซื้อหมุนไปหมุนมาอยู่หั่นล่ะเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สองศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็ถูกจ้ะ คุณยายถูกเด้อค่ะ คุณยายกอกเฮาถูกงวดนี้เปลี่ยนกันก็พอเฮา แต่ว่างวดนี้คุณยายฝันต่องวดแล้วเด้อจ้ะ เอฟ ซี ฝันต่องวดแล้วว่าได้ขี่สามล้อเนาะค่ะสามล้อคันเก่าเล่าขี่ไปกับคุณตานี่ล่ะจ้ะ ขี่ไปขี่มาเพิ่นว่า
ไอ้คันนั้นซื้อมาจากบ้านเขา
แต่ว่ารถเพิ่นนั่นเป็นคันเก่าสมัยโบราณแล้วล่ะเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วแต่ว่าเพิ่นจำเลขทะเบียนได้จ้ะแต่เพิ่นได้มาขี่เนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็เลยว่าเอ้าฝันต่องวดมันก็สิแม่นตัวก็เลยถามคุณยายนี่ล่ะเป็นเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าคุณตาว่าบ่ทันได้ฝันดอกจ้ะ พอดีมีคุณแม่เพื่อนของคุณยายกอกเข้ามานั่งอยู่ คุณแม่เพิ่นก็ถูกเลขจ้ะถูกเลขสามตัว
ตื่นมาน่ะที่
ถูกเลขสามตัวคุณตาเพิ่นฝันคือกันเพิ่นว่า เอ้าแสดงว่าหอมนี่เพิ่นคือจังเที่ยวบอกเลข เจ้าที่อยู่นี่เด้อค่ะเพิ่นเที่ยวบอกเลขคน สายนี่แม่นเพิ่นเลยเด้อจ้ะ เอฟ ซี สายนี่ เพิ่นเที่ยวบอกไปหอมนี่เลยค่ะ ตามที่ฟังเว้าอยู่เนี่ยค่ะตามแม่พิมพ์เขามาหาคุณตาสุวรรณกับคุณยายกอกนี่ เพราะว่าเพื่อนพระอาทิตย์ก็อยู่ถนนสายนี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็ว่าเจ้าที่ไปบอกคือกัน อ๋อ แสดงว่าเพิ่นคุ้มครองดูแลรักษาอยู่ เขตนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยมาให้โชคให้ลาภ แม่พิมพ์ก็ดีใจหลายมื้อนี้มาตามตัวเลขไปเป็นแนวทาง ต่อให้ เอฟ ซี เด้อค่ะ คุณยายฝันต่องวดแล้ว แต่คุณตาสุวรรณบ่ทันได้ฝันจ้ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันอีกงวดวันที่สิบหก
ซื้อแล้วเลขบ่ได้ว่าที่ซื้อล่างซื้อบนแล้วที่บ่ได้ว่าสิซื้อ
พฤษภาคม หกห้าจ้ะ
พูดคือตัวไหนก็พูดมันเหมือนจำ
เออ
หมายเลขเครื่องรถที่เขามาสูงไฟประจำบ่บ่ผ่านห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดวันที่บอกที
มากันนั้นมันแก้เสียมามาสุ่มเครื่องสามล้อนี่ ข่อยเลยว่ามึงมาสุ่มไฟเครื่องรถกูให้ยัง เอามามาเงินค่ารถกูมามันพวกแบ่งร้อยให้เป็นปึก ข่อยหุ้มเมียขึ้น
มีรถขั้นเก่าเก่าเก่าแต่คุณล่ะ
อันคนที่ไปกินในไปกินลาบกินก้อยอันอยู่เฮียนนะมือบุญ
ตะขั้นตาขายของใหม่ๆสมุนมันไว้แม่
เออตั้งแต่ใหม่ๆพุ่นน่ะ ว่าไว้ฟังเบิดทุกคนว่า หมายเลขเครื่องสามร้อยห้าสามเจ็ดเด้อนั่น บ่มีผู้ใดซื้อน้ำเจ้าคนข่อยซื้อร้อยคูณร้อยย้ายนี่ก็ห้องได้อีก
มันมันสิมางวดอีกทีพอกันว่า
มาไหนเด้อมา
นะ
จักแล้วข่อยก็บ่ฝันเห็นมันนะเทีย
แต่ว่ายายฝันเนาะจ้ะพ่อเฮาเนาะยายฝันเกี่ยวกับรถสามล้อ
ร้อยมาเลยขี่ก็พอมันสิเด้
ข่อยบ่ได้ฝันเกี่ยวมันเทียข่อยก็ขายไปได้ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
มีแต่คุณยายฝันเด้อค่ะงวดนี้ ยายฝันแม่นเด้อเพราะว่างวดที่แล้วยายเพิ่นเป็นคนมีโชค
ตั้งแต่บักออดค้านอยู่พุ่นนะมันยี่สิบกว่าปีแล้วรถตามรถคัน ก็ไปหาขายของน้ำงานวัดงานว่ามีหมอนังมีหมอลำตั้งแต่แรกๆ
ตะกี้ตะกี้ไปหาขายลูกโป่งพร้อมสิพ่ออยู่ดิ
ลูกวงบ่ได้ขายขายลูกชิ้นขายปิ้งไก่
เราก็ได้
นี่ละแม่แม่แม่เขาว่าฝันเกี่ยวรถสามล้อคันเก่าทะเบียนมัน ห้าสามเจ็ดเนาะแม่เนาะ กับหมุนเสื้ออยู่นี่แหละแม่เขาว่าคือกันกับหมุนเก้าศูนย์เก้าสองศูนย์นั่นแหละ
จ้ะ
อันนี้อันนี้ย่ายฝันเด้อบ่แม่นตาฝันตาว่าท่านได้ฝันอยู่
จ้ะ มาตามไปให้ เอฟ ซี พ่อให้หายคือฮอดคิดถึงเด้อจ้ะ
มามาให้เห็นหน้าพ่อพ่อใหญ่ซะเกินน่ะนะ
คันบ่มาเพิ่นก็หายบ่มา แต่ว่าคุณยายฝันเด้อค่ะนี่เด้อคุณยายฝันเนาะค่ะขี่สามล้อเครื่องคันเก่าเนาะแม่เฮาเนาะ ขี่ไปขี่มา
ห้าสามเจ็ด
ก็พอคุณตาเนี่ยแหละจ้ะ เลขทะเบียนรถสามล้อเพิ่นคันนี้บ่ได้ใส่แล้วไปอยู่ไสระบุรถสิถ่ายทะเบียนให้เบิ่งก็บ่เห็นเด้อจ้ะพ่อเฮาว่า
รถบ่อยู่แล้ว
โอ้ย
ขายแล้วขายแล้ว
ปีแล้ว ขายไปอุดรมุ่น
ขายไปอุดรแล้วจ้ะ โศกให้มานำแม่เฮาเด้อคันฝันดีแล้วก็สิมีโศกต่อมาอีกล่ะ อันนั้น
นี่จะข่อยเอาไว้ในฝันงานดอกยังอยู่ผี อ้าวนี่มีผีตัวหนึ่ง
อืม
คือว่าทางเส้นนี้เพิ่นเพิ่นที่เที่ยวกันไป
ทหาร
ทหารมาตีแม่
อยู่
ทหารเก่าทหาร
เพิ่นที่เที่ยวเส้นนี้นะ
ทหารโบราณ
เป็นผีทหารเพิ่นที่เที่ยวเส้นนี้ เพิ่นที่มีลูกน้องอยู่สองคนเพิ่นที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เส้นนี้ล่ะ แต่ว่าน้าน้าเอานี่เนี่ยเพิ่นที่เที่ยว
แต่ว่าเอา
เป็นของเพิ่นนะ
อืม บอกงวดดึเก้าหนึ่งเก้าบอกอันพ่อใหญ่นี่บานงวด หกสี่สองไปบอกเฮี้ยนคางกันอีกอย่างเงี้ยมันเป็นตะเงือดอยู่นี่เอา
คือว่าผีผีตัวนี้เนี่ยที่เที่ยวทางเส้นนี้
ปัจเจียนหายปัจเจียนซับเลย
ที่เป็นผีทหาร
เลยถือตัว
มีมือขวามือซ้ายสองคนน่ะ
แต่ว่าฝันได้แต่ว่าเขียนให้โอ้ย
ทำได้เขียนให้เป็นเขียนให้พ่อเขียนให้แม่ก็ไปซื้อมา
เป็นเป็นผีตัวเดียวกัน
เออ
เพิ่นเขีย มาถือ มันไปเอาซับกัน
หน้าเพราะว่ามีอันไทบ้านหน้าอย่างเรามาจากขอนแก่นมาเฮ็ดเฮียนเนี่ยเขาเจ้าฝันถึงเลขสูงวด นี่หมุงเลยลงขยะมาเนี่ยจ้างที่เขาวันหน้านะเนี่ย
นี่ละหอมนี่ละหอมพอเฮานี่ล่ะเที่ยวไปนี่จ้ะ
อันเดียวกันนี่เลยบอกมาบอกถือสูงวดด้วยกัน
แสดงว่าผู้เดียวกันว่ะ
ตัวผีตัวนี้เป็นผีทหารเนี่ย
ทหารนี่มันสิมาจ้างอยู่หนองลำพู
อื
คนที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ผีตัวนี้
ม ต้องมาเอา
เพิ่นพันแล้วบ่
มาส่งนี่ฝันดีว่าทุกคนเนี่ยจะมาเอา บอกผู้นึงก็บอกผู้นึงจังสิแม่
คนโบราณที่เขาไปหาคอยกันลูกน้องคนนั้นแล้ว
อืม
ที่เขาไปหา
โอ้แสดงว่าลูกพี่เพิ่นยืนหาอยู่รถคือ
ลูกพี่ยืนอยู่ข้างนอกลูกน้องเขาไปสองคน
ลูกพี่เพิ่นกันยืนอยู่ทั้งนอกนี่
ลูกพี่ยืนข้างนอกลูกน้องเขาไปสองคนข้างใน
เขาไปซีซออ่อนนี่พ่อเฮาว่า
ไปสอ
จ้ะ
ที่นี้ผีอยู่สามตัวมือซ้ายมือขวา
อืม
กับหัวหน้าไง ที่ทางทางเส้นนี้คนที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะ
แต่ของแม
แต่ว่าที่ไปบอกผู้ใดแต่ละมือยังบ่รู้
่นบ่บอกผู้หนึงก็บอกผู้หนึงเนาะ
นี่ประวัติเด้อค่ะ เอฟ ซี พอเฮาเล่าประวัติว่ามีนี่ล่ะค่ะมีคือพอเฮาเว้าเนี่ย
มีอยู่
มีฮักนี่
แม่นบ่ ฮักบ่
สามตัวกับลูกมัน อีหนึ่งนั่นดำดำทางนอนข้างซ้ายอีหนึ่งขาวนอนข้างขวาลูกน้อยๆมันที่ขวบนึงนอนทั้งหน้าอก
อื
นอนน้ำข่อยนะ
ม
อันตอนนั้นมันได้กับยาย ข่อยบอกเรียกคนถึงทุกงวดทุกงวดจนพวกเจ้ามือถามว่าบักได้เป็นอาจารย์อยู่ในซอย
<laughs>
จนข่อยบ่กล้าเฮ็ดโอ้ข่อยย่านเขาฆ่าข่อย
เออบอกก็อยากถามคือ
นี่ล่ะค่ะ
เออจังหวะน่ะ
เพิ่นเพิ่นคิดไปนี่คือยังอีพอคิดมันก็ถือที่หางแกก็ได้
อ่า
แม่
ขึ้นสุดท้าย จังจังออกออกมานี่จังฝันตั้งเมื่อคืน
อืมจองวดเลยว่าได้ไปกับคืนสุดท้าย
ว่าอืม เอาขึ้นสุดท้าย
ปกติคันฝันมาได้ไป โอ้ก็ฝันได้ตรงคักโพด
ไปซื้อมือสิออกเรื่องเฮาไปเนาะ
เออเมื่อเนาะเมื่อจะออกละ
พ่อใหญ่ นี่
เดี๋ยวถ้าจะได้เวลาล้านนั่นน่ะยายมันหมดเวลาก่อนน่ะนะ
เด้อค่ะ แม่ มักกับแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ เอฟ ซี
ก็จะได้สามพันหา
มาตามให้แล้วเป็นคุณยายคุณยายฝันตองวดเด้อจ้ะเลขทะเบียนรถคุณยายเนาะค่ะเนาะไก่โศกให้มานำคุณยายกอกกับพอสุวรรณเฮาเด้อ ห้าสามเจ็ดเนาะแม่เฮาเนาะโดดโดดเลยจ้ะ เลขในใจทุกคนเลยเด้แม่พิมพ์เบิ่งนี่ในใจทุกคนเลยจ้ะงวดสิมาสิบหกพฤษภาคมหกห้าเนาะค่ะเนาะ ใช้ดีบอกต่อจ้ะ สนใจกระทักมาเนาะค่ะเนาะคอลลาฟิล ดี เอส จี สบู่ผิวสวยหน้าใส สนใจกระทักมาค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ